สวัสดีครับ อู๊ดแพรวอีสานคัมภีร์ไลฟ์สไตล์นะครับ มาเบิ่งมื้อนี้สิพากันเฮ็ดหยังนะครับเนาะ เป็นเมนูอ่อมแมงตับเต่าเนาะครับ จะมีแมงตับเต่าแล้วก็จะมีกุ้งนะครับ กุ้งปลาซิวนะครับ ใส่ผักอีส้มนางขมนะครับเด้อ แล้วก็ต้นหอมนะครับ มีมะละกอนะครับ บักสุก บักหุ่งสุกนะครับ ก็สิมีพวกปลาซิวเนาะครับ ปลาซิวเขียดน้อยนะครับ แมงระงำเนาะ กับแมงตับเต่าเนาะครับเนาะ เมนูคนอีสานนะครับเด้อ หากินยากเด้อครับเด้อเมนูนี้เนาะ ของแซ่บนะครับ ลูกอีสานขนานแท้นะครับ จะสิฮู้นะครับเนาะ เมนูแบบบ้านๆนะครับ เมนูแบบบ้านๆนะครับ อ่อมใส่ผักอีส้มดังขมนะครับ บักหุ่งเหลืองนะครับ สิเป็นเมนูแบบบ้านๆนะครับ ของแซ่บนะครับเด้อนะครับ คนอีสานขนานแท้จะสิฮู้นะครับเนาะ ไปลงมือกันเลยครับพี่น้อง ตามไปชมเลยครับ อันนี้ก็สิเป็นข้าวเบือนะครับ บักพริกนะครับ บักพริกข้าวเบือนะครับ เอาไว้อ่อมนะครับ แกงอ่อมใส่แมงตับเต่านะครับ ตามไปเบิ่งกันเลยครับ ผักอีส้มดังขมนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นำอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อครับเด้อนะครับ ตั้งหม้อเด้อครับเด้อนะครับ เอาน้ำใส่หม้อจักหน่อยนะครับเนาะ น้ำใส่หม้อจักหน่อยนะครับ เติมไป ก็เอาตะไคร้ลงนะครับ ตะไคร้ลงสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะครับเนาะ อันนี้สูตรน้องแพรวนะครับ แล้วก็เอาแมงตับเต่าลงก่อนนะครับ บางคนก็เอาอันนี้เด้อครับเด้อ เด็ดปีกก่อนเนาะ สูตรน้องแพรวคือเอาลงเลยนะครับ เอาลงเลยนะครับ แล้วค่อยมาปรุงทีหลังนะครับเนาะ แมงตับเต่า นั่นก็แมงละง่ำนะครับเนาะ มีแมงละง่ำแมงตับเต่านะครับ นี่น้ำเอาเจาะพอดีนะครับ สูตรน้องแพรวนะครับ สไตล์แนวบ้านๆนะครับ หากินยากเด้อครับเด้อ ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเด้อครับ บ่แม่นมีตลอดปีเด้อครับ มันจะมีช่วงนี้นะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วแมงตับเต่า ช่วงหน้าฝนก็สิเป็นพวกเหนียวเนาะครับ เหนียวลูกอ๊อดนะครับ นี่อ่อมแมงละง่ำเนาะครับ แมงละง่ำแมงตับเต่านะครับ ก็สิมีกุ้ง มีกุ้งมีปลาซิวเนาะครับ รวมมิตรเนาะ มีกุ้งมีปลาซิว แล้วก็มีเขียดน้อยนะครับ กระปูน้อยนะครับ ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่อมขั่ว ขั่วไปจักหน่อยหนึ่งซะก่อนนะครับเนาะ ขั่วพอให้ได้ที่ซะก่อนนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็มาปรุงกันเนาะครับ พอได้ที่แล้วก็มาปรุงกันเลยครับ เอาข้าวเบื่อลงนะครับบัดนี้ ข้าวเบื่อลงไปนะครับ แต่ก็คนดุๆเด้อครับเด้อ ถ้าใส่ข้าวเบื่อแล้วมันสิติดหม้อเนาะครับ เราต้องคนดุๆนะครับ ทิ้งไว้ให้ข้าวเบื่อสุกซะก่อนนะครับ ข้าวเบื่อสุกจักหน่อยซะก่อนนะครับเนาะ เห็นแล้วก็หิวตามเลยนะครับเนาะ อ่อมแมงตับเต่านะครับ สไตล์น้องแพรวนะครับ สิประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็มาปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อครับเด้อนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ ก็มาปรุงกันเลยนะครับบัดนี้ มาเอาเหนียวเอาปลาซิวลงนะครับ รวมมิตรนะครับ สิเป็นกุ้งมีเหนียวมีปลาซิวนะครับ มีปลาซิวมีเขียดมีกระปูน้อยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ รวมมิตรเนาะ ของหากินยากนะครับ ลูกอีสานขนาดแท้สิฮู้ดีนะครับเนาะ สไตล์นี้เนาะ ให้สุกจักหน่อยก่อนนะครับ สุกจักหน่อยแล้วก็มาปรุงกันเลยครับบัดนี้ ปรุงกันเลยนะครับ เกลือนิดนึงนะครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือใส่ปลาร้าเนาะ ใส่เกลือใส่ผงชูรสนะครับ แล้วก็ปลาร้านะครับ เติมน้ำปลาร้าลงไปนะครับ ใส่หลายนัวหลายนะครับ ใส่หลายนัวหลายนะครับ แล้วคนให้เข้ากันเนาะครับอันนี้เนาะ พอแมงตับเต่าพวกนี้สุกแล้วเราก็เอาผักลงเนาะครับ อันนี้พอดีน้ำเอาเจาะหนึ่งนะครับ พอดีกินคาบหนึ่งพอดีนะครับ น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ มาเอาผักอีส้มดังขมลงเลยนะครับบัดนี้ ปรุงรสได้ที่แล้วเราก็เอาผักอีส้มดังขมลงนะครับบัดนี้ อันนี้อย่าไว้โดนเด้อครับเด้อ ไว้โดนมันสิเปื่อยนะครับ แล้วก็หอมนะครับบัดนี้ ตามด้วยต้นหอมนะครับ หมักพริก หอมบัวนะครับ ลูกโดดนะครับ ไผมักลูกโดดก็จัดไปนะครับ ไผมักลูกโดดก็ใส่นะครับเนาะ ตามด้วยหอมบัวนะครับบัดนี้ ใส่หอมบัวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็คนให้จิกจิกจิกนะครับ ให้มันลงมันสุกนะครับ พอสุกได้ที่แล้วก็เสร็จนะครับ อ่อมแมงตับเต่านะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ ชิมเดี๋ยวรสชาติเนาะ รสชาติไผรสชาติมันนะครับ แล้วมันแบบสูตรบ่ตายโตนะครับเนาะ สูตรไม่ตายตัวนะครับ ชิมเบิ่งรสชาตินะครับ ว่าเป็นแนวใดนะครับ บ่พอหยังเราก็เติมใส่นะครับ เติมลงไปนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับ สุกแล้วนะครับ มีกุ้ง มีปลาซิวนะครับ แมงตับเต่านะครับ แมงละง่ำนะครับ กะปูน้อยนะครับเนาะ สไตล์บ้านๆนะครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง เป็นไดครับ เป็นตานั่นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามแหน่เด้อครับเด้อนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้น้องอู๊ดกับน้องแพรวนำแหน่เด้อครับเด้อนะครับ เบิ่งคลิปหน้าว่าเราสิเฮ็ดหยังเนาะครับ เมนูหยังเนาะ ฝากติดตามไว้นำแหน่เด้อครับเด้อนะครับ ฝากช่วยเป็นกำลังแรงใจให้น้องอู๊ดน้องแพรวแหน่เด้อครับเด้อ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ